เรื่องความช่วยเหลือของอุทยานก็ ช่วยในเรื่องของการ ให้อบรมให้ความรู้การเป็นผู้ประกอบการ การพาไปเจอปัญหาในชุมชน แล้วก็เรื่องของการหาแหล่งทุนที่จะสนับสนุนโครงการที่จะพัฒนาต่อในเชิงพาณิชย์ได้อย่างไร เรียนจบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีสาขาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์และได้สนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ความถี่วิทยุ พอจบปริญญาตรีตัดสินใจศึกษาต่อปริญญาโท ศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยที่ความถี่วิทยุครับ ว่าสามารถทำประโยชน์อะไรได้บ้าง จนณตอนนั้นอาจารย์ก็มีโครงการอยู่ก็คือเป็นโครงการเครื่องฆ่ามอด ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำเครื่องกำจัดมอดตั้งแต่เรียนตั้งแต่ปีห้าหก วิจัยกับอาจารย์ใช้เวลาสามปีตอนอยู่ในมหาลัยพอได้ศึกษาจบระดับปริญญาโท ก็มีอาจารย์ได้แนะนำให้รู้จักอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผมก็เลยเข้าไปสมัคร ไปเข้าโครงการบ่มเพาะ เพื่อจะเรียนรู้การทำเป็นผู้ประกอบการ ก็มีการสอบมีการพิชชิ่ง แล้วก็นำเสนอโครงการที่ผมจะทำก็คือเครื่องกำจัดมอดเนี่ยครับ คราวนี้พอ อุทยานวิทยาศาสตร์เขาเห็นว่าเป็นไปได้ก็เลยให้ทุน คือพาไปอบรม พาไปทำทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการทำธุรกิจ การประเมินตลาดอะไรเงี้ยครับ อุทยานเนี่ยก็เลยส่งผมไปไป pitch ไปแข่งกับอีกโครงการอื่น ประมาณร้อยกว่าโครงการ แล้วตอนนี้โครงการผมได้ผ่านได้ได้รับการสนับสนุนทุน ก็คือทำในห้องแลบธรรมดาว่าผ่านมาเครื่องโอเคมอดตายนะ มอดเก็บไว้หนึ่งหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนมอดไม่เกิด พอได้ระดับนี้ละก็ หาทุนที่จะพัฒนาเครื่องจากให้มันได้ใช้งานได้จริงในสภาพแวดล้อมจริงในโรงสี อันนี้ก็เลยได้ ได้ได้ความร่วมมือจากอุทยานวิทยาศาสตร์ กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม แล้วก็ผู้ประกอบผู้ประกอบการโรงสี ที่ผู้ประกอบผู้ประกอบการโรงสีเนี่ยเขาให้สถานที่ในการ ในการตั้งเครื่องที่จะลองผิดลองถูกให้ test มีข้าวให้ทดสอบ ใช้เวลาประมาณหนึ่งปี จากต่อต่อจาก scale lab เอามาสเกลจริง ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีลองผิดลองถูก ก็จนทำให้สำเร็จได้ใช้ในโรงสีได้ครับ ปัญหาก็คือ มอดกัดกินข้าวสาร แล้วมันเป็นปัญหาที่มีมานานละเพราะว่าทำให้ข้าวเสีย ส่งออก ไม่ได้ และที่เขาใช้กันปัจจุบันก่อนที่จะมีเครื่องกำจัดมอดอ่ะเขาใช้วิธีการลมลมยา แล้วก็ไม่ไปหรือไม่ก็ขัดสีขัดมันผ่านผ่านเครื่องยิงสี ซึ่งอันเนี้ยก็กำจัดได้แค่ส่วนหนึ่ง พอเริ่มศึกษาเทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กสนามไฟฟ้าเนี่ยเราจึงพบว่าวัตถุที่เป็นอโลหะ อย่างพวกข้าว พวกธัญพืชทุกชนิดเนี่ยหรือรวมทั้งเมล็ดพันธุ์เลย รู้เรารู้ว่า คลื่นแม่เหล็กสนามไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำให้วัตถุเหล่านี้เกิดความร้อนได้ที่ความถี่ที่เราเลือกที่เหมาะสมกับวัสดุนั้นๆ จนเราได้พัฒนาออกแบบวงจร โดยออกแบบวงจรให้ความร้อน โดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยให้กับข้าว พอเรา ทำข้าวสำเร็จปุ๊บโอเค ข้าวมีความร้อนที่อุณหภูมิ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด องศา เป็นอุณหภูมิที่ทำให้มอดและไข่มอดตาย โดยที่เราเก็บข้าวไว้ได้ถึง หก เดือนถึง หนึ่ง ปี มอดก็จะไม่เกิดขึ้นมา ไอเทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กสนามไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถไปใช้กับอาหารได้ ไปช่วยเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกได้ มันมีประโยชน์มาก ช่วยทั้งผู้ประกอบการโรงสี ผู้ประกอบการเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ หรือผู้ประกอบการเกี่ยวกับอาหาร และยังสามารถช่วยเกษตรกรที่เป็นเกี่ยวกับทำข้าวออร์แกนิกได้ โดยที่ เอาข้าวออร์แกนิกเนี่ย มาผ่านเครื่องเราจะไม่ต้องมอดจะไม่กิน จะไม่เสียหาย คือมีมีประโยชน์กับทั้งผู้ประกอบการทั้งอุตสาหกรรมข้าว แล้วก็ทั้งชุมชน ผู้ลงสีชุมชนเลยครับ ด้วยการที่เราได้ความช่วยเหลือจากอุทยานวิทยาศาสตร์ ก็ ทั้งเรื่องของการให้ความรู้ การเป็นผู้ประกอบการ การประชาสัมพันธ์ แล้วก็การนำมาถึงแหล่งเงินทุนที่สนับสนุนให้พัฒนาเครื่องได้ไปต่อ ซึ่งความสนับสนุนการสนับสนุนเหล่านี้ทำให้เครื่องกำจัดมอดเนี่ยสามารถพัฒนาและใช้งานได้จริงในอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมข้าวหลักๆที่ใช้อยู่ จนทำให้สามารถพัฒนาอีกขั้นก็คือเป็นเชิงพาณิชย์สามารถขายได้จริงในโรงสีข้าวแล้ว ไม่ใช้สารเคมี เป็นพลังงานสะอาดด้วย แล้วก็พลังงานไฟฟ้าตรงๆเลย น่าจะอนาคต ก็จะพัฒนาต่อให้ไปในอุตสาหกรรมอื่นๆ อย่างเช่นอาหาร อุตสาหกรรมยาอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้น่าจะเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์กับเกษตรกร แล้วก็ ประเทศไทยเพราะประเทศเราเป็น เมืองเกษตรกรอยู่แล้ว น่าจะพัฒนาได้ขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับ คือนักวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความรู้ทางวิชาการเยอะ ก็ถ้าอยากให้หน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์ช่วยก็คือ พา นักวิจัยเนี่ยออกไปเจอปัญหาทางภาคเอกชนเขามีปัญหาอะไรกันอยู่บ้าง ก็จะช่วยให้การ adapt ที่จะนักวิจัยเนี่ย จะได้ทำวิจัยโดยที่ไม่เสียเวลาว่าที่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ย มันสามารถไปแก้ปัญหาให้กับภาคเอกชน หรือภาคหน่วยชุมชน หรือภาคอุตสาหกรรมได้หรือเปล่า ก็คือหน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็คือเป็นหน่วยงานที่พบปะกับภาคเอกชนเยอะกว่านักวิจัยอยู่แล้ว แล้วก็สามารถหาแหล่งทุนให้นักวิจัยพัฒนาต่อยอดไปได้ ซึ่งมีประโยชน์มากครับที่ว่าจะทำให้งานวิจัยเนี่ย สามารถเอาใช้ได้จริงใน ในเชิงพาณิชย์ในเชิงอุตสาหกรรมได้ครับ สำหรับผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรมของตัวเอง หรืออยากได้เงินแหล่งเงินทุนสนับสนุน หรืออยากได้นักวิจัยช่วยในการแก้ปัญหา ภายในสถานประกอบการ อยากพัฒนา product อะไรครับ ก็เพียงแค่ติดต่อหน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์ ซึ่งหน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยมีทั้งหมดสี่ภาคอยู่แล้ว แค่เพียงแค่ว่ากล้าเข้าไปคุย ไปคุยไปปรึกษาได้เลย เพราะว่าหน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีนักวิจัยเก่งๆที่จะรอแก้ปัญหาให้อยู่แล้วครับ